โอ้ โอ้ยใจเย็น เฮ้ยวิวสวยมาก ทุกคนดูวิวข้างหลังดิ อุ้ยอย่าโดดสิ ดูวิว นู่น สวยมาก <laughs> เข้าใจแหละว่าทำไมต้องเป็นจุดชมวิวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ทริปภูทับเบิกนี้เราจะไม่เหงา เพราะวันนี้เรามากันสี่คน นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมของเราพี่เพชรกับพี่วี เราจะได้ไปที่ไหนกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน Joyไปกะปอยนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวภูทับเบิกค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปกันแค่สองคนค่ะทุกคน เราจะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับพี่ๆกันก่อนนะคะทุกคน ไป ทุกคนเรามารับพี่ๆกันแล้วนะคะ ฝนตกตั้งแต่ออกจากบ้านเลย สวัสดีค่ะ ผู้โดยสารของเรา เรามารับพี่ๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูทับเบิกนะคะ มีความความดีมาก ทุกคนเราจะแวะกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนขึ้นภูทับเบิก ตอนนี้หิวมากเลยยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเราออกจากบ้านแต่เช้ามาก เราก็ได้ร้านกินข้าวแล้วนะคะ บรรยากาศที่ร้านโคตรดีเลย ตรงนี้วิวของร้าน ร้านที่เรามากินข้าวนะคะ เขาทำให้สวยมาก วิวข้างหลังคือโคตรดีเลยทุกคน จะเป็นทุ่งนาข้างหลังก็เป็นภูเขานะคะ ทุ่งนาที่ไม่มีข้าว ตรงนี้ก็คือมุมถ่ายรูป รออะไร ถ่ายรูปสิ เขาเรียกว่าต้นอะไรวะต้นมะระต้นมะระ
ตำลึง ตำลึง
นี่ไงลูกมะระ
เอาแล้ว
เออ เขาก็ทำเป็นแบบ เหมือนมุมถ่ายรูปอะทุกคน
นี่มีแค่ตรงนี้
วิวดี แค่ตรงนี้ยังไม่ถึงภูทับเบิกนะคะทุกคนวิวยังดีแล้ว แค่ร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนแล้วเราค่อยจะขึ้นภูทับเบิก แต่เราจะลุ้นกันว่าระหว่างนี้ไปขึ้นภูทับเบิกฝนจะตกไหม ตอนนี้อากาศเริ่มเหมือนฝนจะตกแล้วนะคะทุกคนข้างหลัง ไปค่ะ ไปกินข้าว น้ำอะไรวะที่มันอร่อย
เราก็ชิมไปทุกร้าน <laughs> อันนี้กะทิ อันนี้ก็กะทิ เส้นขนมจีนค่ะอร่อย
ทุกคนจะให้ดูพิซซ่า signature ของร้านนี้เลย พิซซ่าอบเตาถ่าน มันโคตรใหญ่เลย เราจะมัมมัมกัน
ดีนะ
อิ่มแล้วนะคะทุกคน พิซซ่าหมดถาดเลย ไป เราจะไปเจอกันบนภูทับเบิกนะคะทุกคน
ไปกันต่อ
ไป ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงที่แรกของวันนี้แล้วนะคะ กว่าจะถึงที่แรกได้ก็เกือบบ่ายนะคะ ทุกคน ที่แรกของเราวันนี้ก็คือฟาร์มแกะภูทับเบิกค่ะ ก่อนที่จะไปดูฟาร์มแกะนะคะ ทุกคน ปอยเห็นวิวสวยมาก เนี่ยเรายังขึ้นมายังไม่สูงนะคะ ทุกคน แต่ว่าวิวข้างล่างนี่คือโคตรสวยเลย ให้ดูวิว วิวข้างหลังสวยมาก ไปเราเข้าไปฟาร์มแกะกัน แดดร้อนมาก
แฟมีอาหารทุกอย่างนะครับพร้อมแล้วเชิญด้านในเลยครับถือไว้ ครับไปหาวิวดีๆมุมดีๆแล้วค่อยให้นะครับ ตกให้ตรงนี้เดี๋ยวเดินไม่ได้
ทุกคน โอ๊ย
ได้บัตรไปครับ
นั่ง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 
โอ้
เข้ามาปุ๊บคือน้องลุมเลยอ่ะ
โดดเก่งทุกตัวเลยค่ะ
เออสวยสวย โอ้ โอ้ยใจเย็นดิ
โอ๊ย
หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว แต่มันรู้นะ เออวิวสวยมาก ทุกคนดูวิวข้างหลังดิ โคตรสวยอ่ะ คุ้มมากเนี่ย
พอแล้ว
แค่ถืออันนี้เข้ามาแกะก็วิ่งมาหาเราแล้วอ่ะ อุ๊ยอย่าโดดสิ เออ
อย่าให้มันโอ้โห แล้วทีเนี้ยมันก็จะไม่มาหาเราแหละ
อ่ะ กินจ้ะ กินจ้ะกิน หมดแล้ว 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 หมดแล้วจ้า เฮ้ย
ชีวิตเกิดมาเพื่อพุ่งชนอย่างเดียว
แครอทหมดแล้ว ทุกคนมันสวยมาก มันสวยจริงๆ ดูข้างหลังนี่ ข้างหลังคือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเรายังขึ้นมาได้ไม่ไกลนะคะทุกคน เห็นไหม เส้นทางที่เราขึ้นมา โอ้โห สวยอะ วิวสวยๆแบบนี้เราจะพลาดได้ไง ถ่ายรูปสิจ๊ะ ป่ะทุกคนน้องแกะคือเยอะมาก โอ้โห โอ้ ทุกคน แกะเยอะมาก ดูดิ เนี่ย ฮัลโหล เนี่ย อันนี้คือแกะตัวเป็นๆนะ ไม่ใช่รูปปั้นนะ ฮัลโหล ทำอะไรกันอะ พี่บี ทำไมมันมานั่ง ทำไมมันไม่ออกไปข้างนอกอะ
แพ้แก่
หรอ
แพ้แก่ก็ไม่อยาก
ตอนแรกมองมาไกลนึกว่ารูปปั้น
นึกว่ากองฟาง
เออ มันไม่ไปไหนเลยอะ
กองฟาง อุ้ย
ตอนนี้คือคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ นี่คือที่แรกของเราวันนี้ ขึ้นมายังไม่สูงวิวยังสวยขนาดนี้เลยทุกคน บ่ายโมง กว่าจะได้เที่ยวภูทับเบิก ถ่ายรูปยังไงก็สวย เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาภูทับเบิกนะคะทุกคน เขาทำถนนคือรถติดมาก แต่ปอยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู รถติดจริงๆ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ เราโชคดีมากที่วันนี้ฝนไม่ตกทุกคน แดดจ้า แต่มันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนมันมีลมอยู่ แค่นี้เราก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มแล้วก็กลับบ้าน
ไม่ค่ะ
<chuckles>
อยากนั่งอันเนี้ย ถ้าตกตรงนั้นก็ไม่ต้องถามหานะคะ <laughs> ตอนแรกก่อนแวะคิดว่าน้องแกะจะมีแค่ไม่กี่ตัวเอง ที่ไหนได้เข้ามายังไม่ทำอะไรเลย แกะลุมเลย ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว เราน่าจะไปได้หลายที่อยู่
คิดว่านะ
คิดว่า หลายที่ที่อยู่บนภูทับเบิกนะคะทุกคน แต่ก็ดูเวลาก่อนเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดรถเยอะ คนก็เยอะ แถมเขาทำถนนอีก ทุกคนที่นี่มันมันได้ซื้อบัตรเข้านะคะ แต่ว่าบัตรที่เราได้อะมันสามารถแลกเครื่องดื่มได้ แต่ว่าเราต้องไปอีกคาเฟ่ที่หนึ่งข้างบน ถ้าเราไม่มีอาหารให้น้องน้องก็จะไม่สนใจเรานะคะ แต่ถ้าเราถือถาดแครอทมาแค่นั้นแหละ ลุมเลย กินนมไหมหรือไม่กินแต่แครอท
เขาไม่มีนม ไม่เห็นมีนม
เออ มันไม่ใช่เบบีแล้วมั้ง เฮ้ย นี่สินะบรรยากาศปลอดโปร่ง ทุกคนคะ เราจะไปอีกที่กันต่อนะคะ เพราะว่าเราได้ส่วนลดเครื่องดื่ม เราก็จะไปหากาแฟกินจ้า ตอนนี้ฉันง่วงมาก ไป เราจะไปคาเฟ่กัน ไปค่ะทุกคน คาเฟ่จะอยู่ไม่ไกลจากฟาร์มแกะ เราจะมาใช้คูปอง เราจะมาใช้คูปอง คนเยอะมาก เพราะว่า
คาเฟ่มันเล็กๆ
คาเฟ่เล็กๆ แล้วก็คนก็ขึ้นมาจากฟาร์มแกะทุกคน เขาก็จะมาแวะตรงนี้กัน สั่งได้เลย ไปสั่งกาแฟ
อ้าวมันไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เราสั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นมาดูวิวข้างบนก่อน โอ้โห มันสวยมาก วิวข้างบน โอ้โห สวยมากทุกคน โอ้ใจฟู ดู ดูวิว นู่น สวยมาก บางวันถ้ามีฝนตกนะคะทุกคน ตรงเนี้ยน่าจะมีหมอก หน้าหมอกหมอกน่าจะเยอะมากๆเลย หรือว่าเราถ้ามาแวะตอนเช้าๆ เราน่าจะได้เห็นหมอก ชึบ นี่คือนั่งตากแดดถ่ายวิวให้ทุกคนดูเลยนะเนี่ย โหใจฟูอะ ถึงจะแดดก็เถอะ แต่ชอบ ชอบวิวอะ สวยมากทุกคน อยากเห็นหมอกอะ เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอตอนเช้าเราถึงจะได้เห็นหมอกนะคะ ฉันรักภูทับเบิกแล้วนะ ถ้ามีโอกาสอยากกลับมาอีก เส้นทางข้างหลังคือเส้นทางที่เราขับรถขึ้นมานะคะ อ๋อ นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วก็จะมีที่พักด้วย บรรยากาศดี ไม่ใช่บรรยากาศดี วิวดี แต่ร้อน นี่ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นข้างบนนะคะ แต่ว่าแดด แดดมันร้อน คนนะเขาก็เลยไปนั่งข้างล่างกันหมดเลย
เราอ่ะ
แต่เราอะชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านไง แล้วก็ชอบมานั่งตากแดด หันหน้าใส่พระอาทิตย์เต็มๆ แต่มันคุ้มนะ ขึ้นมาข้างบนนี่คือสวยทุกมุมสวยทุกโค้ง ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะดีทุกคน
ก็นี่ไง
ยังไม่ถึง
เรามาต้นหนาว
เรามาปลายฝน
เออก็ต้นหนาว
ได้กาแฟมาแล้ว จิบกาแฟกับวิวสวยๆ
เปล่ากับแดดอุ่นๆ
จิบกาแฟกับแดด ไม่ใช่อุ่นๆนะ แดดแรงๆ <laughs> ไปถ่ายรูปจ้า ไป ไปเปลี่ยนมุมดูเส้นทางที่เราขึ้นมานะคะทุกคน
ระวัง
<laughs> ฮึบอ๋อตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ไม่สูง ตรงนั้นมันอยู่สูงกว่า เออ อันนี้มีร่มวะ <laughs> เราก็ไปยืนตากแดดตั้งนาน
ไม่ตรงนู้น เมฆ
เออ ตรงโน้นที่เราไปมาเมื่อกี้ แล้วเราก็ลงมา โอ้ย บรรยากาศดี อยากเห็นหมอกละ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหมู่กัน ไปถ่ายรูป
ได้อยู่
ผมเชียว
โอ้โห ดูหนูดิ
เฮ้ยได้อยู่
เออ
ไปโกโก้
อาหยง ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันในที่ต่อไปค่ะทุกคน บาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งนะคะ มาดูหมอก มาดูหมอก หมอกมาตอนบ่ายสามทุกคน เมื่อกี้เราลงไปคาเฟ่เรายังแดดร้อนอยู่เลย นี่เราลงมาตรงเนี้ยหนาว <laughs> อากาศเริ่มเย็น
ก็ มันสูงไง
วิวตรงนี้ก็ดี แต่มันเริ่มจะมีมีหมอกมาแล้ว เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลย <laughs> ที่ที่เดียวกัน แต่บรรยากาศเปลี่ยนเฉยเลย ตอนเย็นนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะเนี่ย อ๋อ มันจะเห็นโค้ง นู่นมันจะเห็นโค้งภูทับเบิก เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเป็นจุดชมวิวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง ทุกคนคือมองลงไปข้างล่างอ่ะมันจะเห็นโค้ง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 ที่เราขึ้นมา หมดเลย นู่น นู่น เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นข้างล่าง <laughs> เฮ้ย สวย สวยมาก เฮ้ย อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ โชคดีมากที่ฝนไม่ตก ตรงนี้วิวดีทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสักหน่อย ไปขึ้นไปข้างบนกัน ชมวิวถ่ายรูปเสร็จแล้ว มันก็มีแค่นี้แหละทุกคน มันเป็นจุดชมวิว <laughs> มันก็มีประมาณนี้แหละทุกคน มันคือจุดชมวิว <sighs> เห็นที่นั่ง เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งพักก่อน <sighs> ดีอ่ะ หมูกระทะสักชุด
สักชุด
สักชุด <laughs> น่าจะดี ถ้ามาตอนเช้าๆ น่าจะเจอหมอกหนามากเลยนะทุกคน นี่ขนาดบ่ายสามหมอกยัง หมอกยังเริ่มมาแหละ เหนื่อยอ่ะ เอาแดดเฉย <laughs> อะไรนี่ เราขึ้นมาได้ไงก่อน
ก็นั่งรถไง
หมอก หมอกมาเป็นช่วงๆ ไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์เลย โอ้ยเย็นนะทุกคน ทุกคนเราชมวิวเสร็จแล้ว เราจะไปอีกที่กันต่อของวันนี้ ไปยาวๆเลย ไป ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะไปอีกที่ แต่ว่าดูเวลาแล้วเวลาน่าจะไม่พอ เราก็เลยเข้าที่พักก่อนนะคะทุกคน นี่จะเป็นที่พักของเรา เดี๋ยวให้ดู วิวที่พักของเราค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน เราพักเป็นโดมนะคะ โดมเป็นหลังเป็นหลังของเรา อยู่หลังสุดท้ายเลย เหนื่อย ไปดูห้องกันจ้า นี่คือโดมของเรานะคะ อุ๊บ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้าง ฉัน นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพัดลม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างให้เราดูวิวนะคะ ตอนนี้ก็จะมีห้องน้ำ อ้าว มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกัน บรรยากาศดีนะทุกคน นี่วิวที่พักของเรา สวยนะ เดี๋ยวเย็นๆสักพัก น่าจะประมาณช่วง หกโมงหรือทุ่มหนึ่ง เราน่าจะเห็นหมอกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราดูแดดไปก่อน ข้างหลังเราจะเป็นวัดภูทับเบิกนะคะ นี่ วัดภูทับเบิก วิวดี อืม นี่ก็สวย ตรงนู้นน่าจะเริ่มมีหมอกมาแล้วนะคะ นั่นวัดภูทับเบิก เดี๋ยวปอยไปเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะทุกคน เอ้ยเย็น ทุกคนเราเก็บของพักแป๊บหนึ่ง เรามานั่งดูบรรยากาศ บรรยากาศตรงที่พักนะคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นทุกคน ยังไม่มีหมอกเลย
เรามาหมอบมันกลางวัน
<laughs> ฉันอยากเห็นหมอกอะตอนแรกกลัวกลัวกลัวว่าฝนจะตกกลัวจะไม่ได้เจออะไร ที่ไหนได้ ไม่มีฝน นั่งเอาบรรยากาศ
แดดอุ่นๆ
<coughs> ที่พักของเราเป็นโดมนะคะ เป็นแบบโดม ซีวิว วิวอะไร
Sea view Mountain view Mountain view
วิว ว่า <laughs> Mountain View แถวๆนี้ที่พักเต็มไปหมดเลย
ที่พักเยอะจริง
อืม ที่พักเยอะมากๆ อยากนาปากสั่นแล้ว วันนี้เราจะสั่งหมูกระทะมากิน ทุกคนดูฟ้าเหมือนฝนจะตกมาก นู่น เป็นมืดๆดำๆ แต่คิดว่ามันคงไม่ตกหรอก มันน่าจะเป็นอากาศแบบนี้ของมันอยู่แล้วแหละ จริงๆมันเริ่มจะเป็นช่วง high season ของภูทับเบิกแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาว เขาบอกว่ามาภูทับเบิกหน้าฝนเราจะได้เห็นหมอกเยอะกว่ามาหน้าหนาว ซึ่งก็นั่นแหละ เรามาวันนี้ไม่มีฝน เดือนตุลาช่วงต้นหนาว ฝนก็เริ่มจะไม่มี เราสั่งจองหมูกระทะไว้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งรอหมูกระทะมาส่ง เดี๋ยวเราจะนั่งรอหมูกระทะมาส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนกินหมูกระทะทุกคน ทุกคนหมูกระทะเรามาแล้วนะคะ นี่ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว คืออากาศมันหนาวแล้วจริงๆ โอ้โห อุ้ยวิวโคตรดีเลยดูในกล้องอ่ะ
เหรอ
เออ เดี๋ยวเราก่อไฟก่อนนะคะ แป๊บนึง
In audio.
กว่าเราจะได้กินหมูกระทะ ดูไฟสักกัน ทุกคนวิวดีมาก แต่ตอนนี้หมูกระทะเรา <laughs> ต้องรอกันไฟยังไม่มา พี่เบียร์ซูเล็กมีน้ำจิ้มไหม
สุเล็ก <laughs> มีขวดหนึ่ง
อ๋อ
มาแล้วชุดใหญ่มีกี่ขวด
ขวดเดียว
อ่าก็เหมือนกันนี่หว่า
ผักอะไรไม่รู้อ่ะ นี่นี่คือผักภูทับเบิกที่กินกับหมูกระทะนะคะทุกคนผักอะไรไม่รู้
ของ ใบตำลึงหรือเปล่า
หมูฉ่ำมาก กินแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เรากินข้าวล่าสุดก็ตอนสิบเอ็ดโมง
มันเอามานะ
น่ะเห็นไหม
ที่ไม่มันเดินไป
ตอนเดินไปเอาเราบอกไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
พันทำไมเยอะแยะอะ
ทุกคนดู ดูเตาเรานะ โอ้โห มันจะดีอะไรขนาดนี้ อืม
ชอบฟัง
Two hours later.
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากินหมูกระทะอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้านอนแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก ลืมแนะนำพี่บีกับพี่เพชรไม่ค่อยเห็นหน้านะ เพราะว่ามันมืด
ค่ะ เห็นไหม
วันนี้เราไปมาไม่กี่ที่นะคะทุกคน แต่ว่าแต่ละที่ที่เราไปมันดีหมด เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเรานะคะ พี่บีกับพี่เพชรชอบตรงไหนที่สุดของวันนี้
ชอบทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าทุกที่นี่คือแบบ Amazing มาก ไม่ต้องเจอหน้าหนาวก็หนาวได้เนอะ
เนาะ โอเค ตามนั้น <laughs>
ทุกที่คือมันดีหมด เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดี จริงๆเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะไปไหนบ้าง อาจจะดี แล้วก็อาจจะไปได้หลายที่กว่าวันนี้นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราเสียเวลากับการเดินทางไปเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย Good night.